สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับลุงธัชพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16เมษายนมาในชุดสรุปครับมาเลยครับ ด่วนเลยครับวันนี้เสียเวลา ไปนานครับต้องขออภัยครับลงช้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาเลยครับเข้าเรื่องเลยครับ วันนี้ ลุงธัชให้แบบนี้ครับ หลักร้อยครับ0 1 2 5 9เน้นที่2กับ5หลัก10ครับ3 4 5 7 8เน้นที่3 4 5หลักหน่วยครับ2 3 7 8 9ชอบทั้ง5ตัวเลยครับผมวาง25ตัวครับใน25ตัวคัดเด่นออกมาเหลือ3 4 5 6 7 8 10 12ตัวครับ ถ้าใจผมชอบที่3กับ5ชอบที่3กับ5ชุดเด่นจะอยู่ในวงกลมนะครับขยับมาเลขล่างครับเลขล่างผมให้วิ่ง8ตัวเดียวครับวิ่ง8ชอบมากงวดนี้ ผมรูด8ไว้ให้ครับถ้า8มาผมชอบชุด82 89 98ตัวกันก็คือ83 83และ38ตัวรองครับเน้น4หางนี้ครับโดยเฉพาะ8998ถ้าให้เม็ดเดียวผมให้89นี้แหละครับ8998นี่คือเลขล่างชอบมาก8งวดนี้ผมคิดว่าน่าจะมีลุ้นกว่าเพื่อนก็คือเลข8ล่างตัวนี้ครับ ใครมีตัวชนเอามาชนเอาครับ8ผมคิดว่ามีโอกาสมามากในงวดนี้ โอเคนะครับพี่น้องครับลองแคปไว้เผื่อใครสนใจเนาะ หลักร้อยเน้นที่2กับ5แต่ผมไม่ได้จับชุดให้นะครับให้จับชุดเองหลัก10 3 4 5ชน2 3 7 8ใน25ชุดนี้คิดว่าไม่พลาดแน่ครับ แต่ถ้าตัดปีกย่อยลงมาเหลืออยู่ใน12ชุดนี้ ส่วนตัววิ่ง3 2 5ล่างวิ่ง8ตัวเดียวครับรูด8ผมรูดไว้ให้ถ้าจะเน้นใคร อยากจะเสี่ยงดวงเม็ดเดียวก็เลือกเอา8998นี้แหละครับโอเคพี่น้องครับนี่คือชุด10ชุดสรุปทั้งช่อง ลงให้เสร็จสับครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าครับมาครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังนะครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกๆคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ